วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดเรื่อง Tense 3 ข้อมาให้ทุกคนฝึกทบทวนไปพร้อมๆกันอีกแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลย เริ่มต้นจากข้อที่ 1 ข้อที่ง่ายๆก่อน trees จุดๆ water สังเกตว่าข้อนี้ถ้าเราลองแปลดูเนี่ย ต้นไม้ต้องการน้ำนั่นเอง ซึ่งต้นไม้ต้องการน้ำก็เป็นประโยคทั่วๆไป ประโยคที่เป็นกิจวัตรประจำวันหรือเกิดขึ้นได้ทุกวัน เป็นประโยคที่เป็นประโยคความจริง ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเราจะใช้ present simple tense แบบง่ายๆเลยก็คือ ประธานตามด้วย verb นั่นเอง ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ verb ก็ไม่ต้องเติม s หรือ es แต่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ verb จะต้องเติม s หรือ es เข้าไป ซึ่งในข้อนี้ trees มีต้นไม้หลายต้นเป็นประธานพหูพจน์ ดังนั้น verb ไม่ต้องเติม s แล้วตอบข้อ A นั่นเอง trees need water ต้นไม้ต้องการน้ำ ไปต่อกันเลยข้อที่ 2 Sue จุดๆ right now to visit India next month ข้อนี้เราจะสังเกตจากคำว่า now ที่จะมีความหมายว่าในขณะนี้ ตอนนี้ ซึ่งจะมีความหมายเหมือนกันกับคำว่า at the moment at present ดังนั้นข้อนี้เราจะต้องใช้ present progressive tense หรือ present continuous tense นั่นเอง รูปประโยคก็คือประธานตามด้วย verb to be ก็เลือกเอาว่าจะใช้ is am หรือ are แล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing ดังนั้นข้อนี้ Sue เป็นประธานเอกพจน์มีคนเดียว จะต้องใช้คู่กับ is แล้วก็ตามด้วย verb ing ก็คือ planning นั่นเอง plan เนี่ยเป็นกริยาที่เป็นเสียงสั้น แล้วก็มี a เป็นสระตัวเดียว เราก็เลยจะต้องเติม n เข้าไปด้านท้ายอีกตัวหนึ่งก่อนจะเติม ing มันจะเหมือนกับคำว่า run ที่เป็นกริยาเสียงสั้น มี u เป็นสระตัวเดียว ก็จะเป็น running เติม n ไปอีกตัวหนึ่งด้านท้าย หรือ swim เติม m ไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น swimming นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ D นั่นเอง Sue is planning right now to visit India next month. ซูกำลังวางแผนในขณะนี้เพื่อที่จะไปเที่ยวอินเดียในเดือนหน้า ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้ Linda จุดๆ a master degree 2 years ago ข้อนี้เราจะสังเกตจากคำว่า ago นั่นเอง 2 years ago 2 ปีที่ผ่านมาแล้ว ถ้านักเรียนเห็นคำว่า ago ที่ผ่านมาแล้ว yesterday เมื่อวานนี้ last ทั้งหลาย เช่น last week สัปดาห์ที่แล้ว last month เดือนที่แล้ว last year ปีที่แล้ว หรือว่า 2 weeks ago 2 days ago หรือ yesterday แบบนี้ แปลว่าเหตุการณ์นั้นจบลงไปแล้ว เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นเอง เราจะต้องใช้ past simple tense นั่นเอง รูปประโยคก็คือ ประธานตามด้วย verb ช่องที่ 2 นั่นเอง ง่ายมาก ๆ เลย ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นั่นเอง Linda complete a master degree 2 years ago.
จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ยากไหมสำหรับแบบฝึกหัด 3 ข้อเรื่อง Tense ในวันนี้ ใครทำได้กี่ข้อหรือว่าสงสัยเรื่องอะไร หรืออยากจะให้ครูทำคลิปวิดีโอเรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ย สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้โพสต์นี้ได้เลย สุดท้ายอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปวิดีโอดีๆ ต่อๆไปเรื่อยๆด้วย Okay, that's all for today. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share if you like this video because your little help means a lot to me. Take care. Bye bye.